สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRAMJ เจ ไนน์ กันอีกเช่นเคยนะครับก็ห่างหายไปนานนะช่วงนี้ขอโทษขออภัยกันทุกคนด้วยนะครับผมก็เราข้ามอีเวนท์ที่แล้วมานะก็เป็นอีเวนต์บิ๊กมัมนะครับผมก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเล่นยังไงผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็ข้ามมาหนึ่งอีเวนต์ก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับก็อีเวนต์หน้าน่าจะเป็นตัวละครนะครับผมก็มีประกาศจากเพจมาแล้วนะครับว่าตัวละครใหม่จะมานะครับ ก็เตรียมของเตรียมอะไรกันไว้แล้วกัน ส่วนผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยยังไม่ได้เตรียมของเตรียมอะไรเลยนะครับก็ซื้อแต่ที่หมุน lucky ไปอย่างเดียว ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวขอใส่โค้ดสักหน่อยแล้วกัน โค้ดนี้ทุกคนน่าจะได้กันแล้วนะ ผมยังไม่ได้ใส่นะครับผมก็ไม่มีเวลาเล่นนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ้าวมันคัดลอกแต่สองศูนย์ศูนย์สองมาให้นะเนี่ยขอเวลาคัดลอกสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับมาต่อกันก็ไปคัดลอกมาแล้วไปกดโดนแต่ตัวเลขนะครับผมมันก็เลยไม่มานะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่โค้ดนะครับผมก็ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะโค้ดนี้ จัดไป หมดอายุหรือเปล่า น่าจะหมดอายุนะครับทุกคนก็เสียดาย ไม่เป็นไร ก็ได้ของเยอะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็ถังนะครับผมก็ไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไรครับ เสียดายนิดหน่อยเออ ส่วนกิจกรรมอีเวนต์นี้ก็เป็นกิจกรรมปกตินะครับผมไม่มีอะไรนะก็เป็นกิจกรรม ถลุงเพชรถลุงเกลือกันอีกเช่นเคย ขอแลกรองเท้าก่อน แลกรองเท้าอะไรเอารองเท้าไปแลกถังเออ ก็เป็นร้านค้าเพชรนะครับมานะก็ผมได้ซื้ออันนี้ไปแล้ว ไม่มีอะไรน่าซื้อแล้วส่วนตัวนี้ก็น่าจะเอามาย่อยแล้วก็แลกถังนะครับผมว่าแต่ตอนนี้เราแลกเป็นนี่เลย จะได้เก็บไว้นะครับผมเป็น ตัวละครสีส้มหนึ่งดาวนะครับผมก็โอเคแล้ววันนี้เราจะมารีวิว Chopper ด้วยนะครับก็มีคนขอมานะก็เป็นตัวละครที่มาช่วงปีใหม่นะครับผมผมไม่ได้รีวิวนะก็อีเวนต์นี้จะมารีวิวให้ดูแล้วกัน ไปดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับผม Chopper เป็นผู้ช่วยนะครับผมก็หมอประจำเรือนั่นแหละ ความสามารถนะครับในการสร้างอุปสรรคและป้องกันการกระทำอย่างต่อเนื่องของเป้าหมายนะครับผม โอเคไปดู skill กันก่อนกระบวนการหมุนนะครับผมหรือการโจมตีถ้า ulti นะ รับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประชาสัมพันธ์ให้คู่แข่งทั้งหมดเพิ่ม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง อะไรมาดูตามเป้ารักษาสองรอบนะครับผมในเวลาเดียวกันที่เพิ่มขึ้นสำหรับพันธมิตรของเราห้าสิบ บล็อกเจ็ดสิบห้านะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed รักษาสาม turn นะครับผม skill ต่อไปนะครับผมเพิ่มเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ความต้านทาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความโกรธ ห้าสิบ บล็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จิตวิญญาณแห่งพรนะครับผมช่วยเริ่มต้นของแต่ละรอบสร้างประสิทธิภาพของ บ้านพวกทั้งด่านเพื่อรักษาหนึ่ง turn เพิ่มพันธมิตรเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายรักษาสามรอบนะครับผม บล็อกความเสียหายโดยเลือดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธมิตร ประโยชน์นะครับผมปรับแต่งให้เป็นปกตินะครับผมรับพลัง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับคู่แข่งที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสามคน พร้อมลดความเสียหายจากเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาสาม turn นะครับผมพร้อมกันเพิ่มความเร็วพันธมิตร เจ็ดสิบห้า เพื่อรักษาสอง turn อ่าคล้ายๆเป็นแท้งนะครับผมแล้วก็เป็นสาย support นะเพิ่งเห็นมานะครับตัวแรกเลยสาย support สำหรับโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับผมของผมก็ หนึ่งดาวส้มนะ ไม่มีเวลาหานะครับผมไม่ได้เล่นเลยก็เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูแล้วกันในตี้เลยนะ ก็ตี้นี้พลังน้อยนะครับผมแต่สามารถชนะพลังที่ตี้เยอะๆได้นะ เดี๋ยวลองตี้นี้ให้ดูแล้วกัน ผมจะเอานี่แล้วก็นี่ นี่นี่นี่ แล้วก็ชอปเปอร์นะครับผม ตัวนี้ผมอาจจะเอารอไม่งั้นก็คิดก็ได้นะสองตัวนี้แต่คิดคือ ulti มัน lag นะครับผม เดี๋ยวอัดคลิปไม่จบเดี๋ยวมันจะเด้งออกนะ เดี๋ยวเราไปดูเซตนี้กันก่อนนะครับผมสำหรับชอปเปอร์ชอปเปอร์นะครับจะมีดาวขึ้นที่ทีมเรานะครับผมเห็นแบบ จะคล้ายๆชอปเปอร์ร่าง monster นะครับผมของ เอส เอส นะ ถ้าใครเคยดูรีวิวไปก็จะประมาณนั้นคล้ายๆกันแค่ตัวนี้เปลี่ยนรูปร่างนะครับผมแล้วก็เป็นสาย support เต็มตัวนะ คอยดูนะครับผมฝั่งตรงข้ามแทบไม่ได้ทำอะไรนะขนาดตีเยอะพลังเยอะกว่านะ นี่รอไปก่อนเลยโซโลตาม จิ้มไปหนึ่งที มาแล้วครับผมกิ้งนะ ตูมเข้าไป ก็เอามายืนหน้าก็ได้นะครับผมสำหรับชอปเปอร์นะก็ถ้าใครไม่มีตัวยืนจริงๆนะครับผมพอดีผมมีนะผมก็เลยเอาไว้แบบข้างหลังไว้ support นะครับผม จิ้มไปหนึ่งที จิ้มไปสองที จั่วนี่มีปลาอะไรไม่รู้ต้นคริสต์มาสนะ เราไปดู damage กันสักหน่อย นี่ฟื้นฟูเลือดก็น่าจะเป็นโซโลนะประมาณนี้แล้วกันก็ไม่ค่อยเห็นออกลงเท่าไหร่ ก็เป็นสาย support เต็มตัวนะครับผมสำหรับชอปเปอร์นะใครที่หาสาย support อยู่ หรือไม่ค่อยมีสาย support ก็แนะนำหาชอปเปอร์นะครับผมบางคนก็ข้ามอีเวนต์ชอปเปอร์นะครับก็อาจจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครสายพิเศษนะครับผม สำหรับชอปเปอร์ตัวนี้ของผมก็ ตีพลังน้อยนะครับผมสามารถชนะตีพลังเยอะได้ อยู่ที่ skill ตัวเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าที่ค่าพลังนะครับค่าพลังน้อยชนะพลังเยอะก็มีเยอะนะครับ เพราะว่าเน้นที่ skill เลยครับผม skill ฝั่งไหนบล็อกดีกว่ากันนะครับผมแล้วก็ support ดีกว่ากันแล้วก็มีการโจมตีต่อเนื่องดีกว่ากันนะครับ สำหรับแนะนำการใส่ item นะครับผม แต่ละตัวนะที่มีคนขอมานะครับผม item ผมมองว่า item ไม่ค่อยสำคัญนะครับผม สำคัญที่ skill ตัวแล้วก็การอัพพวกนี้มากกว่านะ ของผมใส่ตัวนี้ทุกตัวเลยนะครับผมไม่มีตัวไหนเป็นสายพิเศษสักอันเลยเห็นป่ะ ว่าผมไม่ได้แลกนะครับผมเก็บไว้ดีกว่าไว้เล่นกิจกรรมอื่นดีกว่านะครับเพชรนะ ก็รอเพชรเยอะๆก่อนนะครับผมถึงจะค่อยแบบอัพ หามาใส่นะ น่าจะมียามาโตะอยู่ตัวเดียวนะครับผมที่ผมใส่ น่าจะเป็นเนี่ยดาบของมิฮอคนะครับผมก็สายพิเศษนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ขอรีวิว Chopper มาก็ จะอธิบายยังไงดีเป็นสาย support นะครับเต็มตัวแล้วยืนหน้าก็ได้นะครับยืนหลังก็ได้มี skill block ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตฝั่งเรานะครับผมประมาณนั้นนะ แต่ถ้าให้ดีหาอีกตัวก็เป็นยามาโตะนะครับผมเพราะว่ายามาโตะสามารถเลื่อนรถแทนเพื่อนได้นะครับผม เพื่อนในทีมทั้งหมดนะเวลาเพื่อนโดนโจมตียามาโตะจะเป็นคนที่เสียเลือดแทนนะครับผม ประมาณนั้นนะสำหรับสาย support สองตัวนี้ก็หากันไว้แล้วกันเป็นสายพิเศษทั้งคู่นะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็อีเวนต์ที่แล้วผมข้ามมาก็ เสียใจอยู่นะครับเพราะว่าเป็นอีเวนต์ ที่น่าเล่นที่สุดแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ ตีบอสแล้วก็ บิ๊กมัมนะครับผมจนไอปาร์ตี้โจรสลัดบิ๊กมัมนะก็ไม่เป็นไรข้ามไปหนึ่งอีเวนต์ก็ ชิวๆเราค่อยไปเล่นเล่นอีเวนต์หน้านะครับผมก็อีเวนต์นี้ก็เก็บของกันสักหน่อยแล้วกัน คงไม่มีอะไรแล้วนะ ตอนนี้โซโลผมเหลือแค่หนึ่งตัวนะครับผมก็จะขึ้นห้าดาวแล้วนะ สิบห้าดาวนะครับก็เป็นตัวที่โกงอยู่ช่วงนี้ พวกเราพวกนี้ก็โกงนะครับรอคิดนะตัวมาใหม่โกงทุกตัวนะครับผมบอกไว้ก่อน ต้องมีนะมีติดรหัสนะครับ มีอย่างน้อยก็ดาวม่วงสีดาวม่วงก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่มีเลย ถังมีอยู่สี่สิบเก้าก็จะขอเก็บถังนะครับผมก็ เก็บถังไว้ ซื้อ ตัวละครใหม่มานะครับผมสำหรับอีเวนต์หน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นอีเวนต์ปกติธรรมดานะครับทุกคนก็น่าจะเคยเล่นอยู่แล้วก็ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็เม้นไว้แล้วกันก็ผมจะตอบคำถามให้นะครับผม สำหรับไอเทมก็ตอบง่ายๆเลยไอเทมไหนไม่สำคัญครับไม่มีตัวไหนแรงตัวไหนแรง แรงทุกตัวครับอยู่ที่การอัพตัวนะ แล้วก็ skill ตัวของตัวนั้นด้วยนะครับผม เห็นว่าเมื่อกี้ผมยังไปโจมตีตีพลังเยอะกว่าเลยนะ ห้าดาวแทบทุกตัวยังสู้ของเราไม่ได้นะครับผม ก็ให้มองที่การอัพตัวดีกว่าการหาไอเทมนะครับผมก็ หาไอเทมหาพอที่ประมาณที่เราหาได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเอาเวอร์วังอลังการขนาดนั้นก็ได้นะครับผม เพราะว่าค่า stat มันบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับไม่ต้องไปสนใจ ก็หาของที่จำเป็นที่เราพออัพได้นะครับผมก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าอัพหรอกจริงๆเอาแค่เซ็ตเหมือนผมก็ได้นะครับผมก็หาง่ายๆอัพ อัพมาเรื่อยๆครับอัพต่อเนื่องๆมาเรื่อยๆครับมันก็ได้เองนะ ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็เม้นไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอาจจะลงคลิปช้าหน่อยเด้อ